ใครอยู่บ้านที่มีสัตว์เลี้ยงบ้างคะ กำลังเลือกวัสดุที่จะปูพื้นบ้านอยู่ใช่ไหมคะ บางคนเนี่ย ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าบ้านเนี่ยเราเลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นน่ะวัสดุเดียวที่เราจะปูพื้นได้ก็คือกระเบื้องเซรามิกนะคะ หรือว่ากระเบื้องพอร์สเลนหรือกระเบื้องลายหินอ่อนที่เราเห็นกันตามทั่วๆไป แต่รู้ไหมคะว่ากระเบื้องประเภทนี้มันมีข้อเสีย 1 คือมันลื่น 2 ก็คือมันเย็น มันเย็นเนี่ยมันจะทำให้เราป่วยง่ายนะคะ
To blend any differences in the color or tone of the tiles.
ก็เลยไม่ค่อย แนะนำนะคะ ถ้าจะ ใช้กระเบื้องหินอ่อนหรือกระเบื้องเซรามิก
Also,
ในการปูพื้น บ้าน
some tiles will have directional
ถ้าอย่างนั้นน่ะจะใช้อะไรได้บ้างล่ะ ตัวเลือกต่อมาก็คือลามิเนต แต่ลามิเนตเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือปลวกกิน ต่อให้เทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ จะมีเทคโนโลยีในการย้อม ตัวน้ำยากันปลวกเข้าไป ก็ยังช่วยได้ไม่มากนะคะ และอีกอย่างลามิเนตเนี่ยก็ยังมีความบวมน้ำ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยผสมระหว่างตัวมีส่วนผสมของไม้เข้าไปนะคะ มันก็เลยจะทำให้บวมน้ำได้ ทีนี้ปุ๊บ อันนั้นก็ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ แล้วจะมีอะไรที่ใช้ได้ มีตัวหนึ่งมาแนะนำค่ะ คือกระเบื้องยางคลิกล็อค กระเบื้องยางคลิกล็อคเนี่ยนะคะ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย เพราะว่าปูง่าย ดูง่าย แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือโดนน้ำได้ ไม่บวม ไม่โดนปลวกกิน ถ้าใครกำลังเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็ต้องเจอปัญหาในช่วงของการเลี้ยงสัตว์เนี่ย น้องก็จะมีการฉี่หรือว่าอึลงบนพื้นบ่อยๆใช่ไหมคะ เราต้องทำความสะอาดบ่อยๆ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ แต่แนะนำในเทคนิคในเรื่องของการเลือกกระเบื้องนิดนึงว่า การเลือกกระเบื้อง SPC เนี่ยควรจะเลือกให้มี wear layer หนาๆ กระเบื้องยางเนี่ยเขาจะมี wear layer นะคะ wear layer ก็คือสารเคลือบหน้า ยิ่งหนาเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ตัวกระเบื้องยางของ MCS นะคะ ทุกตัวเนี่ยจะมี wear layer ไม่ต่ำกว่า 0.3 ก็คืออายุการใช้งานเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า 15 ปี ตัว wear layer เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าถ้ายิ่งหนาเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นการบ่งบอกอายุของการใช้งานของกระเบื้อง มันถ้าสมมุติว่า เราเทน้ำหรือว่าเรามีการทำความสะอาดนะคะ ก็จะคือจะไปโดนตัว wear layer ตัวสารเคลือบหน้านี้ก่อนได้เลย แล้วที่สำคัญเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ง่ายด้วย น้องอึน้องฉี่ไปก็ไม่เป็นไร แต่ทีนี้มันมีอีกปัญหาหนึ่งที่หลายคนกังวลว่าถ้าเกิดว่าใช้กระเบื้องยางคลิกล็อค SPC ในการปูแล้วเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือกลิ่น กลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่แก้ยากมากๆ โดยเฉพาะกลิ่นอึกลิ่นฉี่น้องนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเราแก้ได้ด้วยนี่ค่ะ นี่ น้ำยาถูพื้น MCS ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับกระเบื้องยาง จะช่วยเคลือบเงา แล้วที่สำคัญเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้องอึน้องฉี่เนี่ยช่วย ขจัดคราบได้ดี 100% นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของตัวเก็บกลิ่นได้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีกลิ่นตกค้าง ก็ เป็นความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากกัน ถ้าใครสนใจกระเบื้องยาง หรือว่าอยากได้คำปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ